สวัสดีวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลหวยล่วงหน้าของทั้งไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอยกัน โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์ก่อนที่เราจะไป ในเรื่องของการทำนายผลงวดหน้านะ เรามาตรวจการติดตามผลที่เราได้ทำนายไว้เมื่อวานเนาะของหวยฮานอยวันนี้ นะของหวยฮานอยงวดวันที่ 9 เดือน 7 ผมเปิดคลิปที่ผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ
สวัสดีวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky นะครับ
เป็นคลิป
ช่องที่จะพาทุกท่าน
ที่ทำไว้ตั้งแต่วันที่ 8 นะครับ เพื่อทำนายผลหวยฮานอยของวันที่ 9 นี้
เราได้เลข10 มา
ผมไปที่
เวียดนามสักหน่อยทุกท่านโชคดี
สรุป ตารางท้ายคลิปเลยแล้วกัน ก็หวยฮานอยมี 2 รางวัลนะที่ทำเอาไว้ก็คือรางวัลที่ 1 หรือรางวัลทั่วไปรางวัลปกตินั่นแหละ กับรางวัลพิเศษ นะครับ ก็เรามาดูที่ เนี่ยนะครับ ที่ ผลหวยออกของงวดวันที่ผลหวยฮานอย นี่นะผลหวยฮานอย งวดวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 เดี๋ยวเรามาดูรางวัลที่ 1 หรือรางวัลปกติก่อนละกัน รางวัลปกติเลขที่ออกก็คือ 62659 คราวนี้เรามาดูในส่วนที่เราทำนายเอาไว้แล้วกัน การทำนายในแบบแมทริกนะครับ ดูที่ทีละ2หลักแล้วกันนะ ท้ายมี 9 นี่ 9 หมดเลยนะ59เหรอ โอ้ยมีเฉียวๆอยู่นะเนี่ย69เนี่ยครับ <laughs> ผิดไปหลักหนึ่ง <laughs> นะ ผิดไปหลักหนึ่งครับสำหรับการคำนวณในแบบแมทริก ต่อไปเรามาดูผลการคำนวณในแบบ frequency แล้วกัน มันก็มี 9 เหมือนกันนะเนี่ย79เนี่ย แต่อาจจะไม่ใกล้เคียงเหมือน69นะนี่79เนี่ย79 79โอ้ ก็แค่เฉียวๆนะ สำหรับงวดนี้ <laughs> ก็ใกล้เคียงนิดนึง ต่อไปเรามาดูผลของรางวัลพิเศษ นะ ที่เราได้ทำนายเอาไว้ เอา เรามาดูผลของรางวัลพิเศษนะนี่นะ รางวัลพิเศษของหวยฮานอยเลขที่ออกก็คือ54809เรามาดูทีละ2หลักท้ายแล้วกัน09นี่ก็ยังเกือบจะมี9เหมือนกันนะ09นะครับ การคำนวณในแบบแมทริกนี่ไม่มีตรงนะครับผม809ไม่มีตรงเลยครับ มาดูการคำนวณแบบ frequency นะ นี่ก็ยังมี9นะนี่ นะ แต่ไม่ใช่09เป็นส่วนใหญ่เป็น69 <laughs> ส่วนใหญ่เป็น69นะก็ตรงแค่หลักเดียวนะ โอเคก็ถือว่างวดนี้ไม่ถูกนะถูกแต่ถูกอยู่นะถูกรับประทาน <laughs> โอเคครับต่อไปเรามาทำนายผลของ หวยเวียดนามของงวดวันพรุ่งนี้ด้วยก็คือวันที่10ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็ถ้าไม่มีการเลื่อนการ ผิดพลาดอะไรก็วันที่10ก็จะมา ลุ้นหวยฮานอยกันต่อ อ่ะโอเคครับผม ก็จากรางวัลที่1งวดล่าสุดก็คือของงวดวันนี้นะงวดวันที่9ผมได้เก็บสถิติเอาไว้แล้วนะ เพราะฉะนั้น ไอ้ส่วนนี้ ผมจะไม่อธิบายอะไรนะผมไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน โอเคเรามาดูที่ตารางสรุปผลจะมี2ตารางนะตารางแรกจะเป็นรางวัลที่1หรือรางวัลทั่วไป แล้วก็ตารางที่2จะเป็นสำหรับรางวัลพิเศษนะเรามาดูที่รางวัลที่1ก่อนแล้วกันก็คือรางวัลทั่วไปนั่นแหละ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว5หลักทั้งหมด10ชุดนะ โดยการคำนวณแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า5หลักทั้งหมด10ชุดเช่นกัน นะมีตรงใจท่านบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษนะรางวัลพิเศษด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว5หลัก10ชุดเช่นกัน นะ ต่อไปเป็นวิธีการใน การคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า5หลัก10ชุด เช่นกันก็ถูกใจชอบตัวไหนก็เลือกนะลองเลือกไปพิจารณาดูนะใครที่ยังไม่ฝัน ยังไม่มีเลขเด็ดในใจ ยังรู้สึกว่าว้าเหวอยู่ ยังไม่มีที่พึ่งทางใจก็ลองรับไปพิจารณาดูนะแต่จริงๆถ้าเราดูเนี่ยนะ คือเห็นเป็นเลข10ชุด2วิธีมันก็คือ20ชุดใช่ไหม ตัวนี้ก็อีก10ชุด2วิธีก็เป็นอีก20ใช่ไหมสรุปแล้วถ้าเราจะซื้อให้ไม่ตรง ถ้าเราจะซื้อทั้งหมดมันก็คือ40ชุดใช่ไหมล่ะ โอเคครับผมให้สังเกตอย่างนี้ถ้าเราซื้อเฉพาะเลขท้าย2ตัวเนี่ย เห็นไหมมันก็แค่79ใช่ไหม เนี่ยอันนี้ก็79เนี่ย76 79 66เนี่ยจริงๆมันก็มีกี่ตัวเองนะ ใช่ไหมถ้าเราจะซื้อให้ครบทุกตัวเนี่ย57 59 54 55 56เนี่ยเห็นไหมก็ไม่กี่ตัวนี่ก็69ทั้งหมด เนาะจริงๆมันก็ซื้อถ้าซื้อ2เลขท้าย2ตัวมันก็ ไม่ถึง40ชุดหรอกนะใช่ไหม โอเคครับผมยังไง งวดหน้านี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันสวัสดีครับ